กะหล่ำปลีค่ะ แล้วก็แครอทนะคะ นี่ค่ะ แครอทอบเราก็ใส่กระเทียมใส่เกลือน้ำมันนะคะ ลงไป แล้วก็จะมีโรสแมรี่ แล้วก็จะมีทำยำค่ะทำยำนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องเทศสำหรับอบย่างนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เราก็ผสมให้เข้ากันนะ นี่ค่ะ กระเทียมเกลือน้ำมันทำยำนะคะ แล้วก็พริกไทย แค่นี้นะคะ แล้วเราก็จะไปอบ ส่วนเป็นผักเครื่องเคียงอาหารวันนี้นะคะ เราก็จะไปอบ ก็อันนี้นะคะ เราก็ใส่ตำยำลงไปนะคะ แล้วก็โรสแมรี่ โรสแมรี่เราขาดไม่ได้เวลาเราอบ โรสแมรี่นะคะ นี่ค่ะ ขาดไม่ได้นะคะ เวลาเราอบเราก็ผสมให้เข้ากันอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาชิมรสเราก็จะมาผสมให้มันเข้ากันค่ะ เราก็ขยำไปขยำมาเนาะ แล้วเราก็ชิมดู ตอนนี้เราขาดเกลือ เราขาดเกลือนะคะ เราก็ใส่เกลือลงไปเนาะ เราขาดเกลือ เราขาดพริกอีกนิดนึง แล้วก็ใส่พริกลงไปนะคะ พริกเดี๋ยวเรามาชิมอีกรอบนึงได้ที่ละ เค็ม เค็มอร่อย เราจะเสิร์ฟแบบนี้ก็ได้เนาะ แต่ถ้าเราเสิร์ฟแบบนี้เราต้องใส่มะนาว อันนี้เราไปอบ เราจะไปอบนะคะ แล้วก็ มันก็จะเค็มนิดๆ เรียกว่า แครอทมันจะหวานไปในตัวเนาะ โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็ เสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะการผสมยำของเราผสมอบของเรานะคะกะหล่ำอบ แครอทค่ะ อันนี้ก็กะหล่ำนะคะ เราก็ได้ผสมเครื่องเรียบร้อยแล้วนะเครื่องก็มีตามที่เราบอกไปนะคะ มีกระเทียมด้วยนะคะมีพริกด้วยค่ะ เรียบร้อยค่ะแค่นี้ง่ายๆสไตล์เราเองค่ะ ครัวในต่างแดนนะคะครัวสวีเดนค่ะของเราทำเองค่ะคิดเองทำเอง ของเราเองนะคะ ก็เราจะเอาไปอบค่ะ เป็นอาหารเที่ยงเสิร์ฟกับอาหารเที่ยงวันนี้นะคะ นี่ค่ะ หน้าตาผักอบของเราวันนี้นะคะ ผักอบของเราวันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมติดตาม อย่าลืม นะคะ กด Subscribe ด้วยค่ะขอบคุณค่ะกดติดตามค่ะขอบคุณค่ะ